好久哦，就这样的，你就动你的。
วิหารเงินนะครับของวัดร่องขุ่นนะครับ สวยงามนะครับ มาทีไรก็ประทับใจทุกทีนะครับ เราเดินไปชมความงามด้วยกันนะครับ คนไทยเข้าชมฟรีนะครับ ตรงด้านหน้านะครับ จะมีสระน้ำนะครับ ซึ่งจะเป็นสีเขียวมรกตสวยงามจริงๆ ตัดกับวิหารเงินนะครับ โอ้สวยงามอลังการงานสร้าง กลับมาอีกครั้งนะครับ มาที่วัดร่องขุ่น ด้วยกันนะครับ ด้านในครับ